สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ทั้งในและต่างประเทศ วันนี้ตอนเช้าผมจะพามาทักทายกับพ่อใหญ่ขุนช้างของเราครับ หลังจากตกมันมาเกือบหนึ่งเดือนแล้วครับ นี่ครับคืออาการของช้างตกมัน หลายครั้งผมอาจจะเคยอธิบายให้หลายๆท่านได้รับทราบแล้วว่าอาการตกมันนั้นเป็นช้างที่สมบูรณ์แล้วก็เข้าสู่การผสมพันธุ์นะครับ แต่ที่ผมอยากจะบอกกับ เอฟ ซี หลายท่านคือ ช้างตกมันนั้นบางเชือกจะมีอาการดุร้ายมากนะครับ ไม่ใช่บางเชือกเกือบทุกเชือกนะครับ จะมีอาการดุร้าย จะว่าแต่ช้างบ้านช้างป่าหรือช้างอะไรก็ตามแต่ถ้าเป็นตัวผู้นะครับ จะดุร้ายมาก จะไม่สามารถมายืนถ่ายแบบนี้ได้นะครับ ถ้าถ่ายก็ต้องยืนอยู่ไกลๆนะครับแต่นี่เป็นอาการของช้างตกมันของพ่อพลายขุนช้าง ซึ่งเป็นช้างที่มีบารมีสูง และก็เป็นช้างอีกเชือกหนึ่งที่ผมได้ดูแลอยู่ และก็คิดว่าเป็นช้างที่นิสัยดีมากที่ผมเคยเลี้ยงดูมานะครับ เพราะไม่เคยมีอาการดุร้ายหรือก้าวร้าวใส่คนเลยนะครับ มีแต่ความเมตตาและก็มาอยู่กับเราก็หลายปีจากช้างที่เคยทำงานหนักเคยทุกข์ทรมานมาครับ แต่พอมาอยู่กับเราก็อุดมสมบูรณ์อ้วนขนาดนี้ครับดูแล้วครับกลมหมดหัวเนี่ยเต็มหมด จนเกิดอาการตกมันนะครับ การตกมันของช้างนั้นหนึ่งปีจะตกได้หนึ่งครั้งถึงสองครั้ง เอฟ ซี หลายๆท่านอาจจะเคยมีความรู้เรื่องนี้มาบ้าง แต่หลายๆท่านคงจะไม่รู้นะครับ ตกมันอยู่ตรงไหน ช้างตกมันเขาเรียกยังไง นี่คือช้างตกมันครับดูยังไงดูเลยลูกตาช้างไปครับ ลูกตาช้างไปจะมีน้ำสีดำๆนะครับ ตรงแก้มครับไหลอาบลงมา อยู่ข้างล่างรูหูนะครับ นี่คือช้างตกมันเป็นน้ำมันช้างโดยตรงเลยนะครับ อาการแบบนี้ถ้าท่านไปท่องเที่ยวหรือเห็นที่ใด แบบนี้ถ้าท่านหลีกเลี่ยงได้ท่านต้องหลีกเลี่ยงนะครับ ห้ามเข้าใกล้อย่างเด็ดขาด อย่างที่ผมทำเนี่ยเป็นการถ่ายนะครับ ซึ่งผมเป็นเจ้าของผู้ดูแลและผมก็ไม่ได้ประมาทนะครับยืนถ่ายอยู่ แต่ช้างเชือกนี้เป็นช้างที่นิสัยดีมากครับ สามารถเข้าใกล้ได้ แต่ถ้าท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่านใดไปเที่ยวเจอแบบนี้อย่าเข้าไปถ่ายรูปโดยเด็ดขาดนะครับ อาจจะสร้างความอันตรายแก่ท่านได้ ส่วนพลายขุนช้างเป็นช้างที่นิสัยดีครับสามารถเข้าใกล้ได้แต่ผมก็ไม่เคยให้ใครเข้าใกล้นะครับเพราะถือว่าเป็น อันตรายครับกลัวจะอันตรายต่อทุกๆท่าน เนี่ยครับดูที่แก้มที่มีน้ำมันไหลนั่นคือ น้ำมันของช้างนะครับ ของพ่อขุนช้าง พ่อขุนช้างตกปีละสองครั้งถึงสามครั้งครับ ต่างจากช้างทั่วไปเพราะพ่อขุนช้างเป็นช้างที่มีร่างกายสมบูรณ์มากตอนนี้ ดูครับอ้วนจนไม่มีที่จะยุบเลยนะครับ เราเลี้ยงเป็นอย่างดีแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีซึ่งเป็นพ่อพันธุ์ของเรา ถึงแม้วัยล่วงเลยมาถึงห้าสิบเจ็ดปีแล้ว แต่พ่อขุนช้างก็ยัง ดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีครับ เพราะเราเลี้ยงดี มีอาหารกินสมบูรณ์ครับ ทำให้พ่อขุนช้างนั้น ร่างกายแข็งแรงกำยำครับ พ่อขุนช้างคือพ่อของใบบุญนะครับ ที่มาอยู่กับเราได้ให้กำเนิดเป็นเชือกแรกเลยครับคือใบบุญและก็เชือกที่สองกำลังจะตามมาก็คือ ลูกของพังกาลเกตหรือที่หลายท่านรู้จักดีแม่หญิงกาลเกตนั่นเองครับ เป็นหลายๆเชือกที่มาผสมกับพ่อขุนช้างแต่ยังไม่ให้ลูกไปนะครับแต่พออยู่กับเรา ผสมกับเรา กลับติดลูกนะครับติดลูก อาจจะเป็นบารมีของเราหรือบารมีของช้างที่ต้องการจะให้มีลูกอยู่กับเราเท่านั้นนะครับเพราะว่าผสมกับเรานั้น ผสมแม่เหมยก็ติดผสมแม่กาลเกตก็สงสัยจะติดอีกนะครับ นี่คือ ความมหัศจรรย์นะครับหรืออาจจะตอบแทนบุญคุณเราที่เราเลี้ยงดูเขามาดูโดยดีตลอดนะครับอาจจะมาตอบแทนเราโดยการมอบลูกให้ช่วยดูแลเป็นสายพันธุ์ต่อไปนะครับ นี่คือประวัติประวัติข้อขุนช้างหลายท่านคงจะเคยเห็นเคยเลยรับรู้มาบ้างแล้วเป็นช้างที่ ผมไปนำมาจากจังหวัดตากนะครับทางภาคเหนือ ซึ่งเป็นช้างทำงานลากซุงในสมัยก่อน ซึ่งตอนนั้นผมไปชุบไป เจอนะครับไปพบเจอแล้วก็เกิดความสงสารเลยพามาอยู่ด้วยเพราะพ่อขุนช้างเป็นช้างที่พิการสายตานะครับหรือ เรียกให้พูดง่ายคือเป็นช้างตาพิการ หรือพูดง่ายคือตาเพชรนะครับ พ่อขุนช้าง ตาพิการทางขวานะครับมองไม่เห็น แต่ก่อนจะพิการทั้งสองข้างเลยครับแต่ว่าอีกข้างนั้นผมสามารถรักษาได้ แต่ฝั่งนี้เกิดนานเลยรักษาไม่หายนะครับแต่ก่อนมานั้นขาวทั้งสองข้างเลยครับมองไม่เห็น มาอยู่กับผมก็รักษาหายข้างหนึ่งเหลืออยู่ข้างหนึ่ง กลายเป็นช้างตาเดียวนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดจากฝีมือมนุษย์ทั้งนั้นเลยนะครับ มนุษย์ทั้งเป็นทั้งคนสร้างและเป็นทั้งคนทำลายนะครับหลายๆอย่าง เนี่ยครับพ่อขุนช้างของเรา เป็นช้างที่อุดมสมบูรณ์มาก วันนี้ผมมาถ่ายให้ชมกันครับเพราะว่าหลายท่านคิดถึงว่าขุนช้างเป็นยังไง เนี่ยครับเป็นขุนช้างของเรา ซึ่งอยากให้หลายๆท่านได้เห็นครับนี่คือบ่อน้ำมันที่ใกล้ๆลูกตาครับนั่นครับน้ำมันช้างโดยแท้จริงครับ เราไม่เคยให้อดอาหารครับเนี่ยครับเราให้กินตลอดเวลานะครับ อาหารการกินได้กินตลอดดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีกินน้ำกินท่าเหมือนกับช้างทั่วไปครับถึงจะตกมันเราก็ดูแลดีนะครับ เช้านี้อาจจะไม่ได้ถ่ายใบบุญนะครับจะได้ถ่ายพ่อขุนช้างให้ชมเต็มคลิป ซึ่งเป็นคลิปที่มีความรู้สาระนะครับ นะครับเป็นช้างที่มีบารมีสูง หลายหลายท่านเคยขอพรได้หลายอย่างนะครับกับพ่อขุนช้าง อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะ กล่าวได้ นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมใกล้ๆเลยครับว่าตาของเขาเป็นยังไงแล้วก็น้ำมันของเขาเป็นยังไงครับ เนี่ยครับเป็นน้ำมันช้าง ที่ไหลมาตรงแก้มแล้วก็ตาฝั่งนี้ก็ขาวด้วยครับ ที่มองไม่เห็นอ๋อ นะครับ ฝั่งนี้คือตาพิการนะครับแล้วก็น้ำมันออกไหลออกมาเนี่ย ที่ดำๆเนี่ยครับดำๆเนี่ยเป็นน้ำมันช้างนะครับของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้รูปร่างสรีระก็อุดมสมบูรณ์ดีครับดูโดยรอบนะครับดูครับ อ้วนจนไม่รู้จะอ้วนยังไงครับเราเลี้ยงแบบอุดมสมบูรณ์ ให้เขาอยู่ในบั้นปลายชีวิตที่มีความสุขครับหลังจาก เคยทำงานหนักมานาน ผมก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรครับเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาเลี้ยงช้างธรรมดาแต่ เป็นจิตใจที่ชอบเลี้ยงสัตว์แล้วก็ดูแลช้างมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวดครับบรรพบุรุษของผมนั้นเลี้ยงช้างมาหลายชั่วอายุคน จนสืบทอดมาถึงรุ่นของผม ซึ่งผมก็ได้ ดูแลอยู่ตอนนี้ห้าเชือก ซึ่งแต่ละเชือกไม่มีเชือกไหนที่ผอมเลยครับมีแต่เชือกสมบูรณ์สมบูรณ์ ซึ่งพ่อขุนช้างอีกเป็นอีกเชือกหนึ่งถ้าหลายท่านเคยเห็นรูปพ่อขุนช้างตอนเอามาใหม่ๆนั้นจะรู้เลยครับว่าผอมขนาดไหนนะครับ นี่คือพ่อขุนช้างของเรา หลายๆท่านพอเป็นห่วงว่าตกมันหลายวันนะเป็นยังไงอยากเห็นอยากเจอ นี่ครับอาการตกมันแล้วก็ภาพเต็มๆของพ่อขุนช้างของเรา บรรยากาศดีครับตรงนี้มีทั้งเสียงนกเสียงไก่ขันเป็นเพื่อน เนี่ยครับไม่เงียบสงบนะครับ วันนี้ช่วง เที่ยงเนี่ยผมจะถ่ายคลิป กระเป๋าเสื้อ ตะกรุดนะครับวันนี้ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับยังมีอยู่นะครับ เสื้อผ้า น้องใบบุญนะครับ แล้วก็ครอบครัวน้องใบบุญเป็นกระเป๋าผ้าด้วยนะครับ แล้วก็เป็นตะกรุดน้องใบบุญ และอีกอย่างหนึ่งที่หลายคน จับจองกันมากมายก็คือแหวนพ่อขุนช้างนะครับ เป็นแหวนพ่อขุนช้าง แหวนพิโรธที่มีอยู่ไม่กี่วงครับ ตอนนี้เหลืออยู่แค่ยี่สิบวงนะครับ เหลือยี่สิบวง ซึ่งเราต้องรอนี่ครับ รอตกมันแบบนี้แล้วก็รอ ให้ขนหางของเขาร่วงนะครับ โดยธรรมชาติถึงจะได้เอามาทำเป็นแหวนได้นะครับ เนี่ยครับเขาจะตกมันประมาณนี้แล้วก็ขนหางของเขา ก็จะร่วงนะครับ เราจะมาทำเป็นแหวน หลายๆท่านสามารถเอาไปไว้พกติดตัวเพื่อเป็นสิริมงคลต่อชีวิต และทำมาค้าขึ้นป้องกันภัยอันตรายได้ทุกๆอย่างนะครับ เพราะเป็นขนของช้างตกมันไม่เหมือนที่เราไปหาซื้อตามท้องตลาดนะครับ แหวนหางช้างนั้นมีหลายประเภท ประเภทที่ตัดมาทำเป็นแหวนขายก็มี ประเภทที่ร่วงธรรมชาติก็มีนะครับ แต่ของเราเนี่ยจะพิเศษกว่าคนอื่นคือร่วงธรรมชาติ แล้วก็ร่วงจากช้างตกมันอย่างพ่อขุนช้าง จะมีสรรพคุณที่ดีเลิศนะครับ ดีเลิศ ป้องกันภัยอันตรายทุกอย่างครับ และก็อีกอย่างหนึ่งสรรพคุณที่ต่างชาติหลายประเทศเชื่อก็คือ การที่มีพบไว้แล้วเงินทองจะไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะครับ ยิ่งเป็นของน้ำมันช้างตกมันเนี่ย จะทำให้เรามีโชคมีลาภนะครับ และก็ป้องกันภัยอันตรายได้ด้วย อันนี้ผมไม่ได้โฆษณาครับ เป็นเรื่องจริงนะครับ และเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แหวนหางช้างไม่มีราคาครับ อยู่กับผม เพราะถ้าเป็นของพ่อขุนช้างผมจะไม่มีการนำมาจำหน่ายนะครับ ไม่มีครับ มีนอกจากว่าถ้าใครสนใจก็ติดต่อมา แล้วก็ช่วยค่าอาหารช้างไป จะไม่มีคำว่าพูดว่าขายนะครับ เพราะผมถือเรื่องนี้นะครับ เกี่ยวกับของเครื่องรางเกี่ยวกับช้างเนี่ย มันจะไม่มี คำว่าซื้อขายกันนะครับ ของดีๆเขาจะไม่ขายกันครับ แต่ถ้าท่านใดอยากได้ หรือมีทุนน้อยทุนมากไม่เป็นไรครับ ติดต่อสอบถามหาผมไว้ เดี๋ยวผมจะลงที่อยู่ปักหมุดไว้ให้ ติดต่อสอบถามเข้ามาโทรเข้ามาแล้วผมก็จะส่งให้นะครับ ไม่มีราคาราคาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่จะให้น้องช้าง บางทุนบอกว่ามีแค่นิดนิดหน่อยๆไม่เป็นไรครับ หลายๆท่านกำลังไม่เหมือนกัน ท่านจะได้มีครอบครองเอาไว้ป้องกันภัยในครอบครัวตัวเอง และก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ตรงนี้ ไม่สามารถที่จะเอามาพิสูจน์ได้ แต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ท่านใดอยากได้ให้ลูกหลานพกพาติดตัวไป เป็น ทหารเป็นตำรวจหรืออยากจะพกพาติดตัวไว้ตลอด ผมแนะนำนะครับ เป็นตะกรุดน้องใบบุญกับ แหวนพ่อขุนช้างนี่แหละครับ เป็นของคู่กันที่อยากให้หลายๆท่านได้รับรู้ แล้วก็อยากเอาให้มีเก็บไว้ในร่างกายนะครับ วันนี้ผมพูดมากพอสมควรแล้ววันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน มีความสุขมากๆ และก็ต้องการสิ่งใดสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาหาผมได้ นะครับ มีทั้งแหวนมีทั้งเสื้อผ้ากระเป๋า แต่ถ้าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ของที่ อยากให้พบติดตัวก็คือตะกรุดน้องใบบุญกับแหวนพ่อขุนช้างนะครับ เป็นแหวนพิโรธที่หนึ่งปี หรือหนึ่งปีจะมีแค่ครั้งเดียวถึงสองครั้ง นั่นก็คือหางที่จะร่วงโดยธรรมชาติ ร่วงหล่นลงมาแล้วก็จะมาทำเป็นแหวนไว้ให้นะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้พกพาติดตัวได้สะดวกนะครับ วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอให้ เอฟ ซี ท่านมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับผม